วันทำไม่ได้หยุดวันนี้ยังไม่ได้ซักกล่อง ข้าว
อืม แล้วแต่วันจริงๆ
ได้เออเอาแน่ไม่ได้เลย รอโชคชะตาไป กินมีโอเนี่ยมันอ้วนขึ้น